อโหสิกรรม อโหสิกรรมก็คือกรรมที่เลิกให้ผล กรรมที่เลิกแล้วต่อกัน ไม่มีผลไปถึงภพหน้าชาติหน้า เลยเรียกว่าอโหสิ ถ้าทำกรรมเบาไม่ร้ายแรง แล้วขอขมาลาโทษต่อกัน อีกฝ่ายก็ไม่ถือโทษโกรธตอบ ถือเป็นอโหสิกรรม เลิกแล้วต่อกัน ไม่มีผลตกอบายต่อไป แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ล่ะ กรรมดีที่ทำไว้มากมาย กรรมดีนั้นก็จะหมดไป เพราะพระอรหันต์จะเป็นผู้หมดบุญและหมดกรรม หมดบาปด้วย ไม่รับผลบุญและผลบาปอีกต่อไป แต่ถ้าเราทำกรรมไม่ดีต่อใคร แล้วอยากให้ไม่ส่งผลไปภพหน้าชาติหน้า ก็ควรขออโหสิต่อกันนะคะ